ไม่เป็นดังฝันอย่าผิดหวังให้ฝันฝาถ้ามึงยังมีชีวิตและดวงอาทิตย์ไม่ร้างลาม,มึงจงฟังให้ดีถ้าตียังยืนบนพระสุธาจงอย่าเดินกลับลังอย่าหยุดยังกับสัตย์าไม่เป็นดังฝันอย่าผิดหวังให้ฝันฝาถ้ามึงยังมีชีวิตและดวงอาทิตย์ไม่ร้างลามึงจงฟังให้ ยังยืนบนพระสุธาจงอย่าเดินกลับหลังอย่าหยุดยังกับศรัทธาเอาทุกคำดูถูกเก็บมาเป็นเชื้อไฟผลักดันให้มึงสู่ทางจะไกลแสนไกลอย่าไปฟังคำคนทำตนแพ้พ่ายภาวนาว่าพรุ่งนี้คูจะไปถึงเส้นชาัไม่เป็นดังฝันอย่าผิดวหวังไอ้ฝัน้าถ้ามึงยังมีชีวิตและดวงอาทิตย์ไม่ร ดีทัตียังยืนบนพาสุธาจงอย่าเดินกลับหลังอย่าหยุดยังกับสัทธาไม่เป็นอย่างฝันอย่าผิดหวังใ้ฝัน